ดาบพิฆาตอสูรตอนพิเศษเป็นเรื่องราวครอบครัวใหม่ของทันจิโร่ครับ พวกเขามีรูปแบบชีวิตยังไงหลังจากจบศึกสุดท้ายไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงดาบพิฆาตอสูรตอนพิเศษครับที่จะมีอยู่ในหนังสือแฟนบุ๊กเล่มที่สองครับจะเป็นชีวิตใหม่ของทันจิโร่นะครับเป็นครอบครัวใหม่ของทันจิโร่หลังจากจบศึกสุดท้ายไปแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับคือเดิมทีอ่ะทันจิโร่เขาก็จะมีครอบครัวของเขาเนอะครอบครัวคามาโดะนะครับแต่คราวนี้ครอบครัวคามาโดะก็ตายกันไปหมดแล้วนะครับพอหลังจบศึกสุดท้ายเนี่ยทันจิโร่ก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาอีกทีนึงกับครอบครัวใหม่ของเขาครับโดยครอบครัวใหม่ของทันจิโร่หลังจากจบศึกสุดท้ายไปแล้วเนี่ยก็จะมีทันจิโร่นะครับมีเนซึโกะนะครับรวมถึงมีเซสึแล้วก็อิโนสุเกะด้วยนั่นเองครับคนพวกนี้ครับก็มาอยู่บ้านหลังเดียวมาอยู่ชายคาเดียวกับทันจิโร่ครับก็เป็นบรรยากาศของความอบอุ่นเป็นบรรยากาศของความประทับใจอะไรกันไปครับหลังจากที่โลกนี้ได้ความสงบสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โลกนี้เนี่ยไม่มีอสูรแล้วครับพอเริ่มต้นชีวิตใหม่มาเนี่ยครับผู้คนก็ถือว่าขยันขันแข็งกันดีนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับในการทำมาหากินอะไรพวกนั้นครับอย่างทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะเนี่ยตื่นขึ้นมาก็มีการเตรียมอาหารเช้าครับอิโนสุเกะกับทันจิโร่เนี่ยไปจับปลาที่แม่น้ำครับส่วนทางด้านเนซุโกะเนี่ยก็จะเป็นคนคอยหุงข้าวคอยทำอาหารครับแต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่อู้ครับก็คือเซนิสึนั่นเองครับ มีตื่นเช้าบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าตื่นเช้าสามวันแรกครับหลังจากสามวันแรกไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็คือออกแนวอู้เลยครับตื่นสายๆนะครับไม่ยอมตื่นเช้านะพอถ้าเกิดว่าจะตื่นเช้าวันไหนครับก็จะบ่นว่าแบบปวดขานะถ้าตื่นเช้าเกินไปมันจะปวดขาอะไรประมาณนั้นครับแต่พอถึงเวลากินข้าวครับเซสึเนี่ยจะมาถึงโต๊ะอาหารก่อนใครเลยครับเป็นว่าอาหารของเนซึโกะนี่คืออร่อยมากถึงมากที่สุดนะครับอร่อยยิ่งกว่าการกินอาหารหรูหราทุกชนิดซะอีกครับตอนนี้ทั้งเซนอิสึอิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่คือร่างกายก็ต้องบอกว่าไม่ได้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นผลกระทบจากการได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ศึกตัดสินนะครับก็ทำให้แต่ละคนนะครับเรี่ยวแรงพละกำลังก็ไม่ได้ดีอะไรเหมือนแต่ก่อนครับครอบครัวคามาโดะก่อนหน้านี้ครับก็ถือว่ายากจนพอสมควรนะครับก็เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ตอนนี้ครับได้รับเงินก้อนโตครับเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คิริยะเนี่ยส่งมาให้กับทั้งทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะนะครับคือเปิดกองออกมาคือเงินเป็นกองเลยครับทันจิโร่เนซึโกะเห็นจำนวนเงินนี่ถึงขั้นตาถลนเลยครับคือคิริยะคุงเนี่ยเขาก็อยากจะให้ทันจิโร่เนซึโกะเนี่ยมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตที่มันยากลำบากต่อจากนี้ครับแต่ทันจิโร่นี่ก็คือเป็นเด็กดีครับเขาก็ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเงินหรือคิดเรื่องเงินอะไรอยู่แล้วครับก็ปฏิเสธเงินที่ให้มานะครับแต่ว่าคิริยะคือก็ใจดีอยู่ดีนะ ทันจิโร่ปฏิเสธก็ยังมีการส่งเงินให้มาครับแล้วยิ่งปฏิเสธก็ยิ่งส่งมาเพิ่มมากอีกซะด้วยนะครับโอ้โหอะไรจะใจดีขนาดนั้นนะรวยเกินอ่ะตระกูลอูบุยาชิกิอ่ะทันจิโร่ถึงแม้ว่าเขาจะได้เงินมามากมายก็ตามทีครับแต่เขาก็ยังคงขยันขันแข็งเหมือนเดิมนะเออยังคงทำงานยังคงขายถ่านอะไรต่อไปเรื่อยๆครับทันจิโร่เขาเป็นคนขยันครับชอบทำงานอยู่แล้วครับและเขาก็ตั้งใจว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนทิ้งไว้ให้เนซึโกะครับแต่คราวนี้ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับคนก็เริ่มเปลี่ยนจากการใช้ถ่านเนี่ยมาใช้แก๊สแล้วนะครับแต่ทันจิโร่คือยังพอมีลูกค้าอยู่บ้างครับเพราะว่าก็มีลูกค้าจำนวนมากครับติดใจถ่านของทันจิโร่ครับลูกค้าพวกนี้เนี่ยว่าถ่านของทันจิโร่เนี่ยคือใช้ดีนะครับก็เลยกลายเป็นลูกค้าประจำของทันจิโร่นะแล้วก็คงใช้ถ่านของทันจิโร่ต่อมาเรื่อยๆครับทันจิโร่ยังมีการเขียนจดหมายพูดคุยกับกิยูอยู่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้กิยูดีขึ้นแล้วครับก่อนหน้านี้เขียนจดหมายให้กิยูเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับนะตอนนี้เนี่ยกิยูเนี่ยจะมีการตอบกลับจดหมายมาหาทันจิโร่บ้างแล้วครับเป็นคนที่เปิดใจมากขึ้นครับไม่โทษตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่ได้ด้อยค่าตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้วครับแล้วก็เริ่มที่จะมีการสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆบ้างแล้วครับอย่างกิยูเนี่ยครับเคยไปเที่ยวบ่อออนเซ็นกับครอบครัวของอุซุยด้วยครับทันจิโร่ตอนนี้จะมีการเขียนจดหมายหาซาเนมิด้วยครับเสาหลักวายุนะครับแต่คราวนี้เขียนไปเท่าไหร่ซาเนมิก็ไม่ตอบกลับนะครับเป็นเพราะว่าซาเนมิเนี่ยอ่านหนังสือออกก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเขียนหนังสือไม่เป็นนะครับก็เลยไม่ได้มีการตอบกลับทันจิโร่มานะครับสิ่งที่ซาเนมิทำก็คือวันดีคืนดีครับเขาเอาขนมมาวางไว้ที่บ้านของทันจิโร่ครับก็จะเป็นขนมโอฮางิกับมัทฉะอยู่ข้างในครับเป็นการแอบเอามาวางไว้นะครับไม่ให้ใครรู้เลยครับคือซาเนมิเนี่ยพอจะทำเรื่องดีๆจะเซอร์ไพรส์คนอื่นก็คงจะเขินอายแล้วมั้งนะ <laughs> ไม่กล้าเปิดเผยตัวนะแต่ทันจิโร่รู้อยู่ดีว่าเป็นซาเนมิเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยได้กลิ่นของซาเนมิที่ออกมาจากผ้าห่อของครับทันจิโร่ยังมีการไปตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำเดือนละครั้งที่บ้านของชิโนบุครับคือชิโนบุเนี่ยตายไปแล้วนะทำให้ตอนนี้บ้านของชิโนบุเนี่ยคนที่อยู่ก็จะเป็นอาโออิกับคานาโอะครับแล้วต้องบอกว่าคานาโอะเนี่ยโอ้โหเป็นคุณหมอที่แบบฝีมือดีไปแล้วคนหนึ่งนะครับดูแลทันจิโร่อะไรอย่างดีเลยครับมันจะมีบางสิ่งบางอย่างบางอาการนะครับที่คานาโอะเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรมากครับคานาโอะเนี่ยก็จะมีการส่งจดหมายไปสอบถามยูชิโร่อย่างเงี้ยครับยูชิโร่ก็จะให้การตอบกลับคานาโอะอย่างรวดเร็วครับทำให้การดูแลรักษาของคานาโอะเนี่ยเป็นไปด้วยดีเสมอครับทางด้านเนซึโกะเองเนี่ยก็จะมีการไปพบไปเยี่ยมเยียนคานาโอะอยู่บ่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันครับเวลาไปหาคานาโอะเนี่ยก็จะไปพร้อมกับอิโนสุเกะครับคือตอนนี้อิโนสุเกะกับทางด้านเนซึโกะเนี่ยก็จะแบบสนิทสนมอะไรกันมากนะครับสนิทสนมจนเซนอิสึอิจฉานะครับเวลาที่เซนอิสึอิจฉาก็จะเรียกร้องความสนใจกับเนซึโกะครับด้วยการแกล้งเจ็บขานะ เจ็บขาแล้วก็ปวดร้องโวยวายขึ้นมาครับให้เนซึโกะเนี่ยมาคอยนวดขาให้ทีมาคอยดูแลให้ทีเนี่ยออกแนวโรคจิตเหมือนกันนะเจ้าเซอิสึนะแล้วพอเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทันจิโร่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเซอิสึมันอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทันจิโร่ก็เลยมีการกล่าวตักเตือนเซนิสึอะไรไปบ้างนะครับทันจิโร่เริ่มที่จะพูดจริงจังกับเซนิสึนะครับว่าถ้าชอบเนซึโกะเนี่ยต้องทำตัวให้มันหนักแน่นกว่านี้ทำตัวให้มันจริงจังกว่านี้นะถ้ามัวแต่ทำตัวหล่อแหลกขี้แยแบบนี้เนี่ยเนซึโกะจะคิดว่าเซอิสึเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะแต่เนซึโกะจะเห็นเซอิสึเนี่ยเป็นเหมือนน้องชายซะมากกว่านะครับทำตัวติงตองแบบนี้นะตอนนี้เนี่ยเซอิสึต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับต้องคอยดูแลต้องคอยปกป้องเนซึโกะครับและถ้าชอบเนซึโกะเนี่ยก็ต้องบอกเนซึโกะไปตรงๆเลยครับนับแต่นั้นมาครับเซอิสึนี่คือเปลี่ยนเป็นคนละคนนะทั้งตื่นเช้านะครับทั้งเอาการเอางานไม่บ่นปวดขาอีกแล้วไม่ขี้แงอีกแล้วนะครับเนซึโกะเห็นเซอิสึที่แบบเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยเนซึโกะยังตกใจเลยครับว่าเซอิสึนี่ป่วยหรือเปล่านะครับแล้วปวดอาการแบบนี้เนี่ยจะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่านะ เนซึโกะเนี่ยก็ตกใจเวอร์เกินไปนะหลังจากนั้นหลายวันต่อมาครับเซอิสึก็เลยทำการสารภาพรักกับเนซึโกะครับว่าชอบเนซึโกะที่สุดนะครับอยากจะให้เนซึโกะเนี่ยมาเป็นเจ้าสาวครับต่อไปนี้เนี่ยจะทำตัวดีๆแล้วครับอีกหนึ่งปีให้หลังเนี่ยเนซึโกะช่วยให้คำตอบทีได้ไหมครับว่าจะตกลงรับรักเซอิสึไหมจะยอมแต่งงานกับเซอิสึไหมนะครับและคือตะโกนแหกปากเสียงดังมากครับแหกปากเสียงดังจนขนาดที่ว่าวันนั้นทั้งวันนะครับทำให้เนซึโกะเนี่ยหูเพี้ยนไปเลยครับตอนนี้เซอิสึเนี่ยเขาก็มีงานอดิเรกด้วยนะครับเขาก็มีการเขียนหนังสือครับชื่อว่าตำนานเซนอิสึนะครับก็เป็นการเขียนหนังสืออวยเรื่องราวของตัวเองอะไรประมาณนั้นครับในตอนพิเศษตอนนี้ครับปิดท้ายด้วยการที่ทางด้านทันจิโร่ครับก็บอกว่าโหอีกหนึ่งปีนะครับเขาเองก็อยากจะรู้คำตอบครับว่าเนซึโกะเนี่ยจะรับรักเซนอิสึไหมครับเขาเนี่ยแทบจะเฝ้ารอเวลาอีกหนึ่งปีข้างหน้าต่อไปไม่ไหวแล้วครับก็เป็นการจบเรื่องราวของตอนพิเศษอะไรกันไปครับก็เป็นการเล่าคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปซื้อหนังสือดาบพิฆาตอสูรแฟนบุ๊กเล่มที่สองอ่าเอาดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบอิ่มเอมใจดีนะครับในวันที่อ่าครอบครัวคามาโดะนะครับมีความสุขกันอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องมาคอยเครียดคอยกดดันกับการปราบอสูรครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับตอนพิเศษตอนนี้ครับในวันที่ครอบครัวใหม่ของทันจิโร่มีความสุขกันทุกรูปแบบนะครับผมไร้ความทุกข์อีกแล้วนะครับลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ